แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะต่างกับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั่วๆไปอะครับตรงที่
อืม
เอส เอ็ม อี ทั่วๆไปเนี่ยมันการหา สองถึงสาม แสนต่อเดือนเนี่ยมันไม่ยาก
มันมีรายได้เร็ว
สมมติว่าคุณอยากจะขายก๋วยเตี๋ยวเงี้ยวันละหมื่นบาทชามละร้อยใช่ไหม
อา
ก็ร้อยชาม พยายามที่จะขายให้ได้วันละหนึ่งร้อยชาม
อา
หนึ่งร้อยชามคุณก็จะได้ สามแสนบาทต่อเดือนเป็น revenue กำไรเท่าไหร่ว่ากันอีกทีนะแต่ว่าแต่ว่าพอแพลตฟอร์มเนี่ยบอกว่าจะหาเงิน
ครับ
สองถึงสาม แสนเนี่ยเราคุยกันอย่างเงี้ยมันจะ take off นานมากอันเนี้ยมันจะไก่กับไข่เงี้ยเออ
ใช่ๆ ๆ
researcher ไม่มีคนซื้อไม่มีคนขายไม่มีคนขายไม่มีคนซื้ออยากให้ user มาต้อง
อา อา
boost ad อย่างเงี้ยมันมันจะวนอยู่อย่างเงี้ยเอาทำไปทำมามันก็เลยอาจจะบอกว่าเอ๊ะต้องใช้เงินเยอะเลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราจะมีอีกวิธีหนึ่งก่อนที่เราจะ run สิ่งนี้แต่ว่ามันก็ยัง relate กับธุรกิจนี้นะก็ต้องมานั่งดูว่าแต่ละอันเนี่ยมันพอมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่าสมมติว่าบอกว่าเอยอยากทำ advertising อยากทำ content อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
จริงๆมันคือการทำ channel TikTok ขึ้นมา
อะฮะ
channel YouTube ขึ้นมา แล้วก็มีเว็บอันนึงแล้วก็ทำคู่กันไปแต่ว่าเน้นเน้นคอนเทนต์บน
อะฮะ ครับ
TikTok อย่างเงี้ยอ่าสมมติว่าได้ สองแสน บาทต่อเดือนนี่มันคือมีสปอนเซอร์ช่องที่แบบมาโฆษณาขายแฟรนไชส์ตัวเอง เจ้าละ
อือฮึ
สองหมื่น บาท
อือฮึ
สิบเจ้าต่อเดือนหาให้ได้ อะไรอย่างเงี้ย